สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาพาชิมนะคะ วันนี้เรามานำเสนอเมนู หมู คั่วตะไคร้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ตำกระเทียมกับตะไคร้ พอหยาบๆนะคะ แล้วก็เจียวให้หอม แล้วก็ใส่หมู ค่ะ แล้วเราก็เอาหมูที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ผัดให้เข้ากัน ใส่ผงปรุงรส อ๋อ สักนิด ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรส สูตรตาจะเป็นสูตรพริกแห้งนะคะ พริกแห้งแต่แบบว่าเป็นพริกแห้ง ป่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใส่แล้วแต่ชอบเลย แล้วเดี๋ยวเราตัดน้ำตาลนิดนึง ตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ จริงๆถ้าสมมุติว่ามี เอ่อใบมะกรูดก็ฉีกใบมะกรูดใส่หน่อยก็จะเข้ากันมากกว่านี้นะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวชิมรสทานได้เลย ตาลืมบอกไปนะคะว่าสูตรของตาเนี่ย ใส่ข้าวคั่ว ทำคล้ายๆลาบเลยนะ นี่ น่ากินไหม?